มานะครับ มีเกือบ3 นิ้วครับแต้มนี้ มาครับผม กินเม็ดโฟมนะ แต้มนี้ก็ มี3 นิ้วหน่อยๆนะครับกินเม็ดโฟมนะครับแต้มนี้ มี3 นิ้วครับแต้มนี้ ว้าว แต้มนี้มีไซส์ครับผม สวยๆนะครับแต้มนี้ หางแดงเลยนะครับ ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมในช่องของแป๊กพรานปลานักล่าใต้น้ำนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมเดินทางมาตกปลาหมายคลองธรรมชาตินะครับผม วันนี้พามาลงเป็นคลอง2คลองหลวงนะครับผม จุดที่ผมมาลงวันนี้ก็เป็นการมาครั้งแรกนะครับผม จุดที่ผมมาลงตรงข้ามกับหน้าบริษัทนครเทพกรุ๊ปนะครับผม ก็ ก่อนถึงโรงเรียนท่าโขงนะครับผมก็พื้นที่จำกัดนะครับผม ก็ลงเบ็ดยากอยู่เหมือนกันนะครับก็เป็นการมาครั้งแรกนะครับผม ก็เป็นคลิปตกปลาหลังเลิกงานนะครับผมออกกะมานะครับ ก็มาถึงหน้าหมายก็ 9:15 นะครับผมก็เตรียมอุปกรณ์เบ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ยังไม่ได้ลงเหยื่อนะครับผม เหมือนเดิมครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อผสมพร้อมตกจ่าเอสนะครับผม ถุงนี้เปิดเมื่อวานก่อนนะครับใช้ไม่หมดนะครับผม ก็ใช้ไปไม่ถึงครึ่งนะครับผม ฝากเป็นทางเลือกให้พี่ๆนาๆที่ไม่ได้ทำเหยื่อตกปลาใช้เองด้วยนะครับ ก็ซื้อติดรถไว้ออกหมายไม่ผิดหวังนะครับกับเหยื่อผสมพร้อมตกจ่าเอสนะครับผม หนึ่งถุงนี้ 1.5 กิโลกรัมเลยนะครับผมก็ได้เยอะนะครับสุดคุ้มนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับเหยื่อผสมพร้อมตกจ่าเอสก็มีขายตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม ไปลงเหยื่อกันเลยนะครับไปครับผม ย้ายมาหน้าโรงเรียนท่าโขงนะครับ ก็จุดแรกที่ลงก็เงียบเกินไปนะครับผม ได้ปลาตะเพียน1แต้มนะครับผมนั่งโมงกว่านะครับ ก็เลยย้ายมาหน้าโรงเรียนท่าโขงครับผม คันที่2มีอาการครับผม ก็จะใช้เวลาตกสักประมาณสัก3 ชั่วโมงนะครับผมเพราะว่าเย็นนี้ต้องทำงานนะครับ ก็ไปตามลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีแต้มให้ได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ สำหรับหมายแรกก็เหงานะครับผมก็ไปตามลุ้นกันนะครับผมไปครับ2 นิ้วหน่อยๆครับแต้มนี้ เก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปคัดไซส์ที่หลังนะครับผมประมาณนี้ มาแล้วครับผมปลาสลัดครับแต้มนี้ พอดีตีไส้เดือนไว้1คันนะครับผม เก็บไว้ก่อนนะครับ อีกแต้มครับผม2 นิ้วครับแต้มนี้แต่มือ3 นิ้วครับผม เกือบ2 นิ้วครับแต้มนี้ มาแล้วครับ แต้มนี้มีไซส์ขยับขึ้นมาหน่อยนะครับผม เกือบมี3 นิ้วนะครับ แต้มนี้ ประมาณนี้นะครับ นิ้วหน่อยๆนะครับเกือบมี2 นิ้วนะครับผม กินแรงจัดนะครับนึกว่าไซส์สวยนะครับ ไหนได้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปคัดไซส์ทีหลังนะครับ มาแล้วครับผม มีเกือบ3 นิ้วครับแต้มนี้ มาแล้ว มีเกือบ3 นิ้วครับแต้มนี้ บ่ายโมงตรงพอดีนะครับผม ย้ายจากหมายแรกมาก็ประมาณเกือบ เที่ยงนะครับผม ก็มาลงอยู่นี่ได้ประมาณ ชั่วโมงนี้แหละครับผม ก็พอมีแต้มนะครับผมจุดนี้นะครับ ก็ไปตามลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปตกปลาหลังเลิกงานนะครับออกกะมานะครับ ประมาณนี้นะครับผม ว้าว แต้มนี้มีไซส์ครับผม สวยๆแล้วครับแต้มนี้ หางแดงเลยนะครับ สุดยอดครับผม ไม่อยู่นะครับแต้มนี้ เอาใหม่ครับผม ครับผม กินเม็ดโฟมนะครับแต้มนี้ มี3 นิ้วนะครับ แต้มนี้ก็ มี3 นิ้วหน่อยๆนะครับกินเม็ดโฟมนะครับแต้มนี้ สวยๆเลยนะครับ ใส่แว่นครับ <laughs> มีนิ้วหน่อยๆนะครับ ใสดีมีคุณภาพ มาแล้วครับผมมี3 นิ้วครับแต้มนี้ ตอนนี้ก็บ่าย 2:15พอดีนะครับ ผมก็จะลงเบ็ดแค่นี้พอนะครับผมจะไม่ลงเหยื่ออีกแล้วนะครับ เพราะว่าเย็นนี้ก็ต้องทำงานอีกนะครับต้องกลับไปพักผ่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปสรุปผลงานปลารวมนะครับว่าจะได้กี่แต้มนะครับ ประมาณนี้นะ ครับก็สรุปผลงานปลารวมคลิปตกปลาหลังเลิกงานของเราวันนี้นะครับผม หมายของ2 คลองหลวงนะครับหน้าโรงเรียนท่าโขงนะครับ ก็ วันนี้ย้ายอยู่2หมายนะครับ ก็ หมายแรกก็ลงหน้า โรงงาน นครเทพกรุ๊ปนะครับผมก็ได้ไป1แต้มนะครับ เหงาเกินเลยย้ายมาหน้าโรงเรียนท่าโขงนะครับก็พอได้วัดนะครับผม ส่วนมากก็ วัดไม่ค่อยอยู่นะครับหลุดนะครับ ก็มีไซส์สวยๆมาอยู่1แต้มนะครับ แต้มนั้นก็สวยครับผม ก็พอได้กับข้าวนะครับ พวกเล็กๆนี้ที่ยังไม่ตายก็จะปล่อยคืนนะครับผม จะคัดเอาแต่ไซส์สวยๆไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมครับผมคลิปตกปลาคลอง2คลองหลวงก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าพอได้กับข้าวนะครับ ก็ใช้เวลาตกไปก็ เลยครึ่งวันอยู่นะครับที่แรกว่าจะตกสักครึ่งวันนะครับ ก็ถือว่ารอดแห้วนะครับผมสำหรับคลิปตกปลาหลังเลิกงานนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ครับคลิปหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปหาปลาที่ไหนหรือไปตกปลาที่ไหนก็รอติดตามชมกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหาปลาเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปลงไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับครับสวัสดีครับ มาแล้วครับผู้รับเหมา มาแล้วครับมืดมาแล้ว